ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ด้วย เออ
หมดความหวัง
เดี๋ยว ไปไปเด้อ
อืม
งามเลยเว้ย
<laughs> ผลสรุปได้งูหลาม
อะไรขึ้นโคก เลย
ม้วนไม่ได้ดิ
อะไรขึ้นโคก
ยังไง
มันคือโคกอ่ะ อ๋อขวดมันหายไปไหน
ฮะ
ใส่ไหมวะ อันเดี๋ยวใส่
<laughs>
เดี๋ยว
ไส้เดือน เอ้ย ตอนนี้ปลาไหลอยู่ไหน
หาก่อน
<laughs>
แล้ว
เฮ้ย เห็นหัว อืม ฟองเริ่มผุดแล้วนะครับ ตอนนี้
อืม
คือเสียงมาอยู่ตรงนี้ เสียงอยู่ตรงนี้ เสียงอะไรนี่
เห็นตัวละ
นี่นะครับ ได้ตัวใหญ่ ก็มันไม่ดึงออกมาเลย
มันดึงสูมันเนี่ย ไปยัง เร็ว
แล้วแล้วเบอร์ นี่นะครับ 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 ว้ายผลงานวันนี้ แล้วก็มีปลาช่อนตัวน้อยๆ แต่พอแค่นี้ดีกว่า